เริ่มได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวไปตัดต่อให้หลัง สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมนะครับบอสพัสโกนะครับ วันนี้เรามาลุยก้าวเกษตรนาโนกันที่เอ่อสวนของพ่อ
อยู่ที่บ่อเวน
บอวินบอเวนหรือบอวิน
บ่อบ่อเวลุอะเวลุ
บอเวลุอ๋อ จังหวัดจันทบุรี
ครับอำเภอขลุง
เมื่อกี้ผมขึ้นเขามาเยอะเหมือนกันนะครับ
อ๋อครับ
ก่อนหน้าที่พ่อจะใช้ตัวชุดก้าวเกษตรต้นไม้เป็นไงบ้างครับพ่อ อันนี้สวนทุเรียน
ครับสวนทุเรียนนะ
พันหมอนทอง
ครับ ก่อนที่จะใช้คือว่ามันก็ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วมันต้องเข้าปีหกแล้ว
ครับ ครับ
ก็เพิ่งมาใช้ตัวนี้รู้จักมาเดือนสิงหา
เมื่อกี้เดินมาพ่อบอกว่า
สิงหา
เดินมาบอกว่ามันใบร่วงเยอะมากก่อนจะใช้ตัวนี้
ใช่ครับ แล้วก็นกนี่เขาก็แนะนำว่าพี่ใช้เลยใช้เบิ้ลเลยในในอาในอาทิตย์ต่ออาทิตย์
ครับ อืม
ผมก็เบิ้ลมันเนี่ยได้สองครั้งติดต่อพอดีเมื่อ
นี่เพิ่งฉีดไปสองรอบเอง
ครับ
อืม
แต่ก่อนนี้ก็มีปนมั่ง
ครับ
อ่าต่างต่างครั้งก่อนมีปนมั่ง แล้วก็มาหยุดจะมันก็เอายี่ห้ออื่นมาเปรียบเทียบ
ครับ
ทางนี้ใช้ของอันอื่นก็
ครับ
อันอันนี้ไปใช้อีกอีกอีกตอนหนึ่ง
จริง ๆ แล้วแปลงเนี้ยก่อนหน้านั้นยังไม่ได้ใช้ก้าวเกษตร
ใช่
ใช้ทั่วไปของท้องตลาด
ครับ
แล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งที่ใช้ก้าวเกษตร
ครับ
แล้วพ่อเห็นความแตกต่าง
ครับก็มองแล้วว่าใบมันสวยฝ่าก็เลย
ครับ
แล้วนกขึ้นมาก็มาแนะนำว่าพี่ใช้ตัวนี้ไปเลย อย่าไปใช้สับสน ใช้ตัวเดียวไปเลย ก็ลอง
อืม
ก็ลองดูก็บาเบิลสองครั้งเมื่อ
ครับ
ฉีดครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่แล้ว
แล้วปัญหาที่พ่อว่ามันแก้ได้ไหม
ได้ครับ
ใบร่วง
ใบร่วงก็มันหยุดหมดแล้วเนี่ยก็ใบใบใบใหม่ไม่มีแล้ว
หยุดร่วงแล้ว
มีแต่ใบเก่า
แล้วดอกเป็นไง
กระดอกเท่าที่เห็นนี่แหละครับ
ดอก พ่อเคยมันใช้ตัวอื่นมันเคยดอกขึ้นขนาดนี้ไหม
ก็ต้นนี้ยังไม่มีลูกก็เพิ่งมีปีนี้
เหรอ
ครับต้นต้นนี้มีปีสองแล้ว ต้นสองต้นนี้ออกสองปีแล้ว
อ๋อนี่คือปีแรกของเขาเลย
ต้นนี้ปีแรกครับ
โอ้แต่ดอกเยอะมากแล้วนี่บานแล้วด้วย
ครับ เริ่มบานแล้ว
ใช่
ชุดแรกชุดแรกเริ่มบานแล้ว ไม่ได้ใส่สารเลยนะ
ปกติพ่อต้องใส่สารใช่ไหม
ทนทนเลย ไม่เคยใส่ส่วนนี้ ผมผมก็จะไม่ใส่สาร
อ๋อ
ก้านมันถึงยาว คนที่ก็ใส่สารเห็นไหม
ก้านจะสั้น
ก้านมันสั้นทีเดียว
ครับ อันนี้ท่านผู้ชมครับก้านมันจะต้องยาว ดอกตูม ก้านยาว
ครับ
นะครับ แต่นี่คือพันธุ์หมอนทอง
หมอนทองครับ
พ่อพอใจแค่ไหน กับก้าวเกษตร
ผมก็พอจะ
พาวเวอร์เกน
เท่าที่ควรแหละครับ
ครับ
เออจะบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ผมก็มันบอกไม่ถูกอะ
ถามจริงประหยัดไหม
มันก็ถามว่าประหยัดไหมมันก็ขวดนิดเดียวเนี่ยมันก็ได้พันลิตร ไปบอกคนอื่นเขาก็ไม่เชื่อเขาบอกว่าตำน้ำพริกอะไรแม่น้ำมันจะไปเผ็ดได้ไง
มันเล็กเกินไป
มันเล็กเกินไป แต่ผมว่า
แล้วใครได้พันลิตร
อ่าก็
พันลิตรนี่ได้กี่ต้นนี่พ่อฉีด
ก็ผมฉีดนี่ ผมแต่ผมฉีดละเอียดแล้วอาบน้ำเลยนะ
ครับชุ่มเลย
มันก็ ชุ่มเลย แต่ว่าไม่ได้ฉีดดินนะฉีดแต่ใบเพราะฉีดดินก็เสียดายของมันมันแพง
ครับครับ ใช่ใช่ใช่
ก็ ในในที่ยี่สิบไร่นี่ ผมก็ฉีดไปสี่พันลิตรต่อครั้ง
สี่พันลิตรต่อครั้งก็คือครั้งละสี่ขวด
ครั้งละสี่ขวด
ตอนนี้ฉีดไปสองรอบ
ครับ
ก็ใช้ไปแปดขวด
ครับแต่ก่อนนั้นก็เคยใช้มาแต่ว่ามันมันทิ้งห่างไง
อืม ครับ
ก็ยังไม่ได้กระชี้กระชั้นมันยังไม่ออก
อันนี้อัตราการฉีดเพราะฉีดระยะเวลายังไง แต่ละครั้ง
เนี่ยมามาระยะหลังนี่ผมฉีดไม่เกินสิบวัน
สิบวันครั้งสิบวันครั้งประมาณนี้เนาะ
ครับอ่าแต่เพิ่งฉีดไอ้ตัวนี้สองครั้งตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้ที่ยืนนี่
ครับ อืม
แต่ตรงอื่นก็ฉีดไปหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงแปลงที่ฉีดหลายๆครั้ง
ครับเพราะว่าตรงนู้นต้นมันเล็กนะตรงนี้ต้นมันใหญ่ก็เอาน้อยครั้งหน่อยต้นเล็กก็รีบไปเร่งมันหน่อย
ครับ อืม
มันก็ เริ่มดีขึ้น
โอเค
ครับ
พอใจไหมครับพ่อ
พอใจครับ
ก้าวเกษตร
เห็นเขาว่ายาเขาเก่งผมก็เลยเอาไปฉีดต้นโทมก่อน
อ๋อนี่ลองของเลยอะ
ลองของเลยแหละ
คือไม่ได้ test อะต้นปกติ test ต้นกำลังจะตายเลย
ครับ ครับ
เออ
เอาไปต้นนู้นก็ให้ไปดูต้นนี้
อ่าต้นไหนฮะ อ่าตามตามมานะครับ
ก็ก็ไม่ต้องลองของกันนะ
แบบ
ครับ
ต้องสู้ดอกไม่กอ่าเนี่ยพอฉีดแล้วเนี่ยสองอาทิตย์ผ่านไป
แบบอันเมื่อกี้ไง แบบต้นแรกอ่ะ
โอ้
ครึ่งเดือน ครับดูสิเนี่ยบอสเนี่ย
จากที่ไม่มีใบเลย
อืม ครับนี่ก็ดูใบไม่ร่วงไปถ่ายรูปดูใบ
มันมีน้อยมากอ่ะ
ถ่ายใบข้างล่างดู
คือเมื่อกี้พ่อบอกว่า เมื่อกี้พ่อบอกว่ามันเป็น
เหมือน
มันเป็นเหมือนทูบเลย
อ่ามันพูด
เหมือนทูบเลยแล้วก็ใบร่วงหมดเลยนี่กองกับพื้นหมดเลยครับ
น่าถ่ายดูดูใบข้างล่างแล้วกันแต่ใบมัน
แล้วใช้ระยะเวลาแค่สิบกว่าวัน
สิบห้าวัน ประมาณสิบห้าวัน
ประมาณครึ่งเดือนสิบห้าวัน
ครับ
ต้นมันฟื้นขึ้นมาเลย และถ้าใบมันขนาดนี้เนี่ยมันปรุงอาหารสนุกเลย
ครับเนี่ย
เดี๋ยวดอกติด
เหมือน เหมือนต้นแรกอะครับเหมือนต้นแรกอะเหมือนกัน
ดูใบใบใบดูมันกระแทกใบเก่าทิ้งหมดเลยเพราะมัน
อืม
เราเข้าใจผิดไปอดน้ำมันคิดว่าจะให้มันออกดอก
ครับ
ตอนนี้เลยกลายเป็นขาดน้ำใบเลยร่วงเลยเอาตัวยานี้กระแทกก็ใส่น้ำเข้าไปมันก็เป็นแบบนี้
อื ม พอใส่ไปปุ๊บมันจะผัดใบเก่าทิ้งก่อน
ครับมัน
เพราะว่ามันจะได้สร้างสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา
อ่า แล้วมันกินน้ำเข้าไปแล้วก็ฉีด
วินังกิจรูดใบเลยไปเลยไม่กรอบ
โอ้สุดยอด
แต่ถ้าใบอย่างนี้ผมก็พอใจแล้วนะเนี่ย
ใบจะสมบูรณ์ ถ้าทุเรียนรีด
รูดอย่างนี้เพื่ออะไรฮะ
นะ
ใบเนี้ยสมบูรณ์
เพื่อ
เนี่ยติ๊กนู่นน่ะติ๊กก็ไหนลองมาพูดให้ฟังดิ
เอาโฟกัสหน่อยรูดอย่าง
ใน
สารอาหาร
นี้เพื่อ
การ
ครบไหม
สารอาหาร
สสารอาหารครบเมื่อเวลาเรารีดใบถ้าเกิดในผลิตภัณฑ์ของของ
สารอาหารครบ
ก้าวเกษตรเรา
ใช่ข้าวเสร็จแล้วถ้าเกิดเนี่ย มันจะพอเราเขากินอาหารเต็มที่เวลาเรารูดแบบเนี้ยไม่มีเสียงกรอบ
มันจะ
อ๋อ
เสียงจะนิ่ง แล้วก็ใบอันนี้ค่ะ จะฟูขึ้น เนี่ย เราดูตรงแก่นตรงนี้จะใบจะสมบูรณ์คือ
ครับ
ใบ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 มันจะเด้งนะ
เขาจะอ้วนๆ ใบจะเด้ง
ใบใหญ่ดิ
เพราะว่าเราบีบปล่อยปอบปั๊บเด้งปุ๊บถ้าถ้ามัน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 อดอาหารมันอะไรบีบแล้วมัน
เนี่ยการดูใบ
มันจะไม่งอ
จะคืนตัว
มันจะไม่ขึ้น
มันคืนคืนตัวยาก
มันไม่คืน แล้วมันจะกรอบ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 อ่ะ มันจะแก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 ะอ่ะหักหักอ่ะ
อ๋อ
กรอบกรอบอ่ะ
จ้ะ มันจะกรอบมันจะการ
ถ้ามันกรอบอ่ะ
อย่างนี้ท่านผู้ชมลองมาดูมือผมนี่
รูดใบ จ้ะการลองรูดเห็นไหม
นี่ถ้ารูดอย่างนี้
ค่ะรูดรูด
เมื่อกี้บอกว่าถ้าดีต้องไม่มีเสียง
มีเสียง
ใช่ไม่มีเสียง
เออ ไม่มีจริง
ไม่มีจริงนะไม่มี
ถ้า
แล้วหลังจากนั้นถ้าปล่อยมันจะต้องเด้งเลย
อ่า
เออมันไปเลย
แล้วแล้วมันจะเหนียวด้วยมัน
อ่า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 แล้วเหนียว
ใช่มันจะเหนียว
ไม่เหนียว ถ้าถ้าถ้าใบไม่สมบูรณ์มันหลุด
แล้วก็มัน
ใช่มัน
ติดมือมาเลย
แล้ว
อ๋อถ้าถ้าไม่สมบูรณ์นี่หลุดติดมือเลยถ้ารูดอย่างนี้หลุดติดมือเลย
มันหลุด อ่าหลุด หรือไม่นั้นมันจะดังแกะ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 แล้วหัก
อ๋อ
มันจะหัก
เนี่ย
โอ้โอเค
ต้นต้นเนี้ย ต้นที่มีลูกผมยังไม่พอใจไอ้ต้นนี้ผมว่ามันตาย
น้องถ่ายเงี้ย
อ่าฮะ
เออมันออกใบใหม่แล้วโอ้โหขึ้นได้
ถ่ายช่วงหาง
ชื่นใจ
ยังไงปีหน้าผมก็ได้
ชื่นใจ
จะน้อยมากเลย
กินนะ
ชื่นใจ เนี่ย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 ดูเนี่ย
โอเคเลยนะพอใจเลยชื่นใจเลย
ออกมาลอดรอบนึงเนี่ยกี่ใบน่ะ
อืม
ต่อ
อืม
แตกใบอ่อน
ยอดออกมา
ต่อยอดออก
ออกมาด้วย
อ่าใช่ใช่นี่ฮะ
นับตั้งแต่อ่อนมา
ต่อยอดเนี่ยเนี่ยรอยต่อเนี่ย
มาแล้วมาแล้วนี่
เนี่ยรอยต่อ
แสดงว่าใบใบจะออกใหม่อีกแล้ว
นี่แหละรอยต่อ รอยต่อที่เขาออกมา
โอ้เยอะมากอ่ะ
เนี่ย
นี่นะ
จากต้นโทรมๆที่กำลังจะตายอะท่าน
ตั้งตั้งแต่มัน
ใช่
ผู้ชม
หยุด มันหยุดแล้วมันออกมาครึ่งเดือนเนี่ยมันก็ได้กี่ใบอะเนี่ย
ใช่ นี่ อันเนี้ยคือใบเก่า
หลายใบ
ห้าใบห้าใบ
ก่อนที่จะก่อนจะฉีดอะมันรูปเป็นนี่แกะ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 
ห้าใบ
อ่า
แต่นี่ไม่มีแกะแกะแล้ว
ไม่มี
อืมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยใบเก่า
นั่นน่ะ
เนี่ย
ใบเก่ามันแก่แล้วเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
เรามาวัดต้นที่กำลังจะตายแล้วฟื้นเนี่ยสุด
เริ่ม
เนี่ยเนี่ย
ยอดแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่
เราไม่สนต้นที่มันดีอยู่
ชุบชุบ
ต้นมันดีเราก็ไปมันก็ไปอย่างนั้นเนี่ยต้อง
ชุบชีวิตใหม่เนี่ยชุบชีวิตใหม่เนี่ย
ครับ
ต้องเอา
ใช่ ต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่แล้ว
เขาบอกยาดีต้องไปลองต้นโทม
ใช่
ก้าวเกษตรนาโนชุบชีวิตเลยนะเนี่ย
ชุบชีวิตใหม่อ่าชุบชีวิตใหม่
ชุบชีวิตใช่ครับชุบชีวิตชาวสวนเลย
ชุบชีวิตใหม่ให้พืช
อ่า
อ่า ชุบชีวิตใหม่ให้พืช
คืนชีวิตใหม่ให้พืชเลย
คืนชีวิตใหม่ให้พืช
อืมให้พืชชาวสวนด้วยพืช
โอเค อันนี้พื้นที่อะไรนะคุณลุงบอกทีนะครับ
บอกเวน
บ่อเวลูกบ่อเวแหละตอนนี้มันอยู่อำเภอขลุงสุด
ครับ เป็นสวนทุเรียน
ครับ มันติดติดระหว่างมะขามกับขลุงเนี่ยเขตติดต่อ
ครับ เป็นสวนทุเรียน
ครับ
กี่ต้นฮะทั้งหมด
สองร้อยห้าสิบครับ
ประมาณยี่สิบไร่
ครับ
อายุ อายุประมาณหกปี
เข้าปีที่หกครับ
ปีนี้ปีที่หกเดี๋ยวดูกันว่าห้าปีที่ผ่านมากับปีเนี้ยผลผลิตจะเป็นยังไง
ครับ ครับปีกายมันก็มีหลงแหลงหลงแหลงมีปนต้นสวยๆก็มีออกมั่ง
แล้วเดี๋ยววันไหน ครับ
แต่ปีนี้ดูจะแลหนาตาขึ้นมาหน่อย
ครับ เดี๋ยววันไหนผลผลิตมาเรามาใหม่
มาใหม่
แล้วเราจะมาดูถามลุงว่า
เดี๋ยวตอนโย โยงลูกแล้วมาดูมาถ่ายรูปตอนโยงลูก
อ่าใช่มาดูใหม่แล้วมาดูว่ากับปีที่แล้ว กับปีที่ใช้ก้าวเกษตรเนี่ยผลผลิตมันต่างกันแค่ไหน
ถ้ามันดีเดี๋ยวก็จะใช้ต่อไปแล้วให้มันดูที่มันไปไปถึงไหน
ครับ โอเคนะครับ
ให้มันไปสุดปลายทาง
ครับครับแต่อย่างน้อยสิ่งที่ผมเชื่อมั่นได้เลยคือ เราเห็นกับตาแล้วนะครับ ว่าพืชเนี่ย มันไม่เหมือนคนคนมันโกหกได้
ใช่
แต่พืชมันไม่โกหก
ใบมันจะบอกเราเอง
กิริยาเขาฟ้อง
ใช่
กิริยาเขาฟ้อง รูปร่างเขาฟ้องว่า
ใช่
เออ อาหารถูกปากไหม
ถูก
เราดู
ใช่ไหม
ต้อง
ให้เป็นอ่านให้ออกมันใบมันจะฟ้องเราเอง
แต่พ่อเขาดูนะผมเสริมนิดนึง พอผลผลิตออก จุดเด่นของก้าวเกษตรนาโนพาวเวอร์กินมันทำให้
ปืนต้น
พืชเนี่ย รสชาติดีกว่าเดิม
ขอเรื่องรสชาติ
น้ำหนักดีด้วย
ครับ
คืนธรรมชาติตามเผ่าพันธุ์ของเขา
นะ คือเขาถูกต้องคือคือเผ่าพันธุ์เขาคืออะไร
เออคืนธรรมชาติตามเผ่าพันธุ์ของเขา
สายพันธุ์เขาเป็นแบบไหน
อ่าสายพันธุ์แบบไหน
มันจะแสดงความเป็นสายพันธุ์ของเขาได้แรงขึ้นชัดเจนขึ้น
อ่า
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 นะครับเดี๋ยวดูผลผลิตกันตอนนั้น
ต้นนี้ปีนี้ ไอ้ต้นนี้เมื่อปีที่แล้วนึกว่าจะตายเหมือนกันแต่มันอบเปลือกแล้วนี่เปลือกมันอม
ครับ
เออเอาเอาเอามาดูเปลือกแผลหน่อยบอส
มาแล้ว
อ๋อนี่ถ่ายยาวไปเลยนะ